สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็มาสวนแตงโมเช่นเคยนะคะ แต่วันนี้ต่างจากวันอื่นคือ เราทุกคนตากฝนทำงานเลยนะคะ พูดไปเถ้าแก่เขาก็เอาเสื้อกันฝนมาแจกให้กับทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่
นี่นะคะทำงานตากฝนนะคะเกาหล
จะเหมือนกับว่า จะมีแค่คนเดียวีนะคะที่ใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ทำงานค่ะ ไอ้ที่ไม่ใส่กันก็เพราะว่าฝนแค่ตกปล่อยๆนะคะแล้วก็เย็นสบายค่ะ
ขยันกันจัง
วันนี้อากาศดีค่ะ ไม่มีแดดนะคะ วันนี้มีฝนนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ตากฝนทำงานกันเลยค่ะ ส่วนนี้ก็ยายเกาหลีนะคะ เขาก็มาทำงานกับเรานะคะ ส่วนพี่ๆนี่ก็เป็นคนเชียงรายค่ะ เป็นคนอาขาเหมือนกันนะคะ มีแต่ของอาขาค่ะ เป็นทีมงานเลย นี่เลยนะคะ พร้อมใจทำงานกันมากเลยค่ะ สวนแตงโมของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนที่คนที่กางร่มที่เป็นหมวกไว้ก็กันแดดไว้นะคะ แดดเกาหลีมันแรงมากค่ะ ไม่เหมือนแดดที่ไทยนะคะ แดดเกาหลีนี่คือหลังไหม้เลยนะคะ จะแรงกว่าที่ไทยค่ะ เวลาจะร้อนก็ร้อนมาก เวลาจะหนาวก็หนาวมากเลยนะคะที่เกาหลี ทุกคนคะ อ่า อยู่กันอยู่เกาหลีนี่คือจะไม่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือ เวลาทำงานของแต่ละคนที่อยู่เกาหลีจะไม่เหมือนกันนะคะ เวลาทำงานของเราบางคนก็อยู่อาร์ไบอิสระนะคะ บางคนก็อยู่โรงงาน เวลาของเราเลยไม่เหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีเพื่อนอยู่ที่เกาหลีด้วยกัน แต่อยู่ด้วยอยู่ที่คนละภาคคนละที่นะคะ บางคนก็อยู่ภาคใต้ บางคนก็อยู่ภาคกลาง บางคนก็อยู่ภาคเหนือนะคะ
แม่
เวลาทำงานจึงไม่เหมือนกันนะคะ
แม่ ถึงเที่ยงแล้วนะ
ทุกคนที่อยู่เกาหลีคือทำงานแข่งกับเวลากันเท่านั้นเลยนะคะ อันนี้คือสภาพคนที่ทำงานเพื่อคนที่บ้านเลยนะคะ ส่วนที่อยู่ในก้นหรือว่าสะโพก อันนี้คือเป็นเก้าอี้นะคะ เป็นเก้าอี้เกาหลีที่ใส่ทำงานนะคะทุกคน ผู้หญิงทุกคนเขาก็จะมีใส่เก้าอี้แบบนี้ทำงานนะคะ แตงโมที่เกาหลีคือสามเดือนเขาก็จะเก็บเลยนะคะ นี่คือลักษณะกลางวันรูปแตงโมนะคะ เขาจะมีถาดให้รองแบบนี้เพื่อที่สีจะได้สวยแล้วก็จะได้ไม่มีรอยรูปแตงโมเลยนะคะ นี่เลยนะคะ สามเดือนเขาก็จะเก็บขายกันหมดเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ มาเป็นคลิปสั้นที่จะเก็บไว้ดูเป็นความทรงจำนะคะ กลับไปที่ไทยจะได้ดู บ๊ายบายค่ะ